พบกับ Inspiration Podcast เรื่องตั้งเป้าหมายให้ถึงฝัน บางคนตั้งเป้าหมายแล้วล้มเลิกไปก่อน ไม่มีใครที่จะล้มเหลวหรอก มีแต่ล้มเลิกไปก่อนเท่านั้น ถ้าเราตั้งเป้าหมายเราต้องไปให้ถึงฝัน คนที่เขาสร้างผลลัพธ์ได้ เขามีวิธีคิด คิดหลายๆทาง คิดหลายๆด้าน ตั้งแต่มองว่าการเดินทางเป็นการเรียนรู้ แล้วก็สนุกไปกับการเดินทาง ไม่ใช่ว่าคิดว่าเราต้องไปถึงเป้าหมายก่อน เราถึงมีความสุขสนุก แต่ให้คิดว่าในระหว่างทางคือการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้เราเพลิดเพลินสนุกสนาน เราจะต้องสนุกสนานมีความสุขก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย แต่ถ้าใครคิดว่าไปถึงเป้าหมายแล้วค่อยมีความสุขนั้น เป็นความคิดที่ไม่ถูกวิธี มันจะไม่ช่วยให้เรามีแรงกระตุ้น ไปถึงเป้าหมายนั้น คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่กำลังคิดท้อใจ แล้วก็เอาเก็บคำพูดของคนรอบข้างมาคิดว่า คุณทำไม่ได้หรอก อย่าเพ้อฝันเลย อย่าเพ้อเจ้อ ไปทำให้ตายก็ไม่ถึง ไม่สำเร็จ ถ้าเรามัวแต่เอาความคิดลบๆมาเป็นบรรทัดฐาน มาทำเป็นเครื่องกีดขวาง ที่เราจะไปถึงฝัน จะไปถึงเป้าหมายนั้น ในที่สุด คุณจะทิ้งเป้าหมายนั้น แล้วก็ล้มเลิกไปก่อน เหมือนกับว่าบางคนหรือทีมงานที่กำลังไปขุดหาทอง ขุดเข้าไปอุโมงค์ลึกๆๆๆๆ เหนื่อยล้าและพอคนพูดบอกว่า เอ้ย ไม่ได้หรอก มันไม่มีหรอก อย่าไป พอแล้ว พอหยุด พอหยุดแล้วก็เลิก มีคนหนึ่งมาสานต่อ มาสัมปทานต่อเหมืองนั้น พอเข้าไปแป๊บเดียวเขาเป็นมหาเศรษฐีเลย ซึ่งทีมเก่านั้นทนอีกอึดใจเดียวก็จะถึงทองแล้ว แต่เขาไปเชื่อสิ่งที่พูดว่าไม่มีหรอก เลิกเถอะ หยุดเถอะ เขาเลยเลิก นี่แหละเป็นสาเหตุที่ต้านคุณไว้ ต้านไม่ถึงเป้าหมาย แล้วก็ไม่สนุกกับการทำงาน คุณจะสู้หรือหนี บางครั้งคุณก็เก็บเอาคำพูดเล็กๆน้อยๆ คนรอบข้างมาฟังมาคิดว่าเขาว่าทำตั้งนานแล้วไม่เห็นจะได้อะไรเลย ไม่เห็นผลลัพธ์เลย ถ้าคุณมัวแต่เอาคำพูดนั้นมาคิด แล้วก็มาท้อใจมานั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่ลงมือทำ คุณแหละยิ่งเป็นไปตามปากเขา คุณต้องลุกขึ้นมาเอาชนะเขาให้ได้ คิดให้ได้ว่ามันมีหนทางอะไรบ้าง ที่เราจะตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึงฝัน วิธีการตั้งเป้าหมายของศาสตร์ระดับโลก คุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องการมีรายได้เพิ่มมากขึ้นภายใน สิบสอง เดือน คุณต้องเขียนสิ่งที่ต้องการลงไปว่าฉันมีรายได้ สิบ ล้านบาทภายในปีนี้ หลังจากที่คุณเขียนเป้าหมายแล้ว คุณก็มาทบทวนวิเคราะห์สิ่งที่คุณเขียน ซึ่งเป็นเป้าหมายเดียว เป็นเป้าหมายหลัก แล้วก็นำมาคิดวิเคราะห์ว่าทำไมถึงต้องประสบความสำเร็จ เป้าหมายนี้ให้คุณระบุอุปสรรคที่อยู่ระหว่างคุณกับเป้าหมายของคุณ ระบุความรู้และทักษะคนที่สามารถจะมาคอยช่วยเหลือและสนับสนุนคุณ คุณวางแผนที่จะบรรลุเป้าหมาย หลังจากนั้นคุณลงมือทำและทำมันทุกวัน เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเพื่อให้ถึงเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณเริ่มฝึกฝนจนเป็นนิสัยในชีวิต คุณจะประหลาดใจอย่างแท้จริงในสิ่งที่คุณเริ่มประสบความสำเร็จ คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังบวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่นับถือตนเองและเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองสูงขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณคือผู้ชนะตลอดเวลา คุณมีความสุขในระหว่างเดินทาง คุณจะได้สัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์ คุณสามารถที่จะควบคุมทิศทางการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองได้ คุณจะมีพลังและความกระตือรือร้นตลอดเวลา ผลลัพธ์ในแต่ละวันก็คือคุณจะสำเร็จขึ้นเร็วขึ้น โดยใช้เวลาไม่กี่เดือน ถ้าเทียบกับคนทั่วไปที่เขาอาจจะใช้เวลาเป็นปีๆ เมื่อคุณกลายเป็นผู้กำหนดเป้าหมายชีวิตของคุณ โดยผ่านการเรียนรู้และฝึกฝนซ้ำๆบ่อยๆ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญแห่งความสำเร็จ ที่ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจะเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายสำเร็จในเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของในสังคมนี้ คุณจะมีความสุขมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีชีวิตอย่างคนที่ประสบความสำเร็จตลอดทั้งชีวิตของคุณ นี่คือการที่ระหว่างเดินทาง คุณก็ได้หมั่นเรียนรู้และมีความสุขไปกับมัน ทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โดยที่มันเป็นแรงกระตุ้น เป็นแรงเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงเป้าหมายที่สูงสุดได้ และคุณจะไม่มีวันที่ล้มเลิกไปก่อน เพราะคุณสนุกกับมัน ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เดินคืบหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ฝึกทำแบบนี้ นี่คือศาสตร์กูรูระดับโลก วิธีตั้งเป้าหมายให้ถึงฝัน ตั้งเป้าหมาย แล้วก็มาถามว่าทำไมถึงจะต้องให้ถึงเป้าหมายนี้ แล้วผลลัพธ์ที่จะได้คนรอบข้างเป็นอย่างไร นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องฝึกทำทุกวันทุกวัน แล้วก็ลงมือทำลงมือทำ ทำซ้ำๆ ทำจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ ไม่ล้มเลิกซะก่อน เหมือนกับเรื่องขุดทอง ถ้าล้มเลิกแล้วเสียดายไหมคะ คนที่มาขุดที่หลังเขาเป็นมหาเศรษฐีเลย กลุ่มแรกอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ทั้งๆที่เจาะลึกไปลึกไปลึกไปใกล้ถึงทองคำแล้ว ท้อซะก่อน การตั้งเป้าหมายให้ถึงฝันนี้ ใครเห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์ สำหรับวันนี้อาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ